เด็กไม่สบายแม่
คุณคุณตีเอาน้ำใส่แล้วก็กดดื่มไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็คือกลไกการทำงานของคลื่น พี เอ็ม เอฟ คลื่น พี เอ็ม เอฟ ก็ย่อมาจากคลื่นเพาที่แปลว่าชีพจร Pulse Electromagnetic Field แล้วก็ผสมผสานกับคลื่นเทราเฮิรตซ์เทราเฮิรตซ์คือเป็นคลื่นแสงค่ะเป็นคลื่นนำนำคลื่นเทราเฮิรตซ์เนี่ยเป็นคลื่น แสงที่นำคลื่น พี เอ็ม เอฟ เข้าไป ก็เรียกว่าบำบัดส่วนที่มันมีปัญหาเช่นเกิดการอักเสบระดับเซลล์เกิดการไม่ปกติในร่างกายเราจุดไหนจุดไหนเขาจะแนะนำไปตรงที่มีปัญหาเลยค่ะก็คือจะตรงจุดนะคะก็คือสะดวกปลอดภัยนะค่ะแล้วก็เนี่ยนำพาผ่านจุดสะท้อนก็คือฝ่าเท้านำสิ่งจำเป็นและสำคัญสิ่งจำเป็นและสิ่งที่สำคัญก็คือ สารอาหารน้ำดื่มน้ำที่ดีเนี่ยเราดื่มเข้าไปเขาจะนำไปใช้ได้เลยค่ะแล้วก็อาหารอย่างเช่นกรดไขมันที่จำเป็นพวก กรดอะมิโน ต่างๆเนี่ยค่ะก็คืออะมิโนหลายๆตัวจับกันก็จะเป็นโปรตีนก็เกิดเป็นโปรตีน complete โปรตีนที่ดีก็จะเอาไปใช้ได้เลยแล้วก็เลือด เลือดของเราก็คือสร้างจากโปรตีนสร้างจากกรดอะมิโนแล้วก็ สร้างจากเซลล์ค่ะพอเซลล์ดีสะอาดดีเลือดเราก็ดี ค่ะเลือดเนี่ยพอมันใช้ได้ดีใช้ได้เยอะเขาก็จะนำไปเก็บไว้ที่กล้ามเนื้อค่ะ พอกล้ามเนื้อเราเต็มที่แล้วไม่ต้องเก็บแล้วเขาก็จะไปเก็บที่กระดูกก็เป็นการสะสม เป็นการสะสมโปรตีนไว้ที่กระดูกก็จะไม่มีอาการกระดูกผุกระดูกพรุนกระดูกบางพวกนี้ก็จะไม่มีปัญหาถ้าโปรตีนเราดีไม่ได้เกี่ยวอายุนะค่ะถ้าเกิดเราอายุเยอะแต่ว่าโปรตีนเราเอาไปใช้ได้ที่ดีเอาไปเก็บสะสมมีสำรองอะไรที่ดีก็จะไม่เจ็บป่วยนะคะ แล้วก็หลอดเลือดอันนี้ก็คือช่วยเรื่องหลอดเลือดเช่น ท่านที่มีภาวะไขมันในในหลอดเลือดค่ะพวก เสี่ยงจะเป็นสโตรกตีบตันแตกพวกนี้ค่ะก็ใช้เครื่องนี้ก็จะช่วยทะลวงได้ค่อยเป็นค่อยไปนะคะก็ใช้แบบไม่เร่งผลนะคะเพราะว่าพวกหลอดเลือดเนี่ยเราต้องระวังอย่างหนึ่งเพราะว่า เออ เราไม่รู้ว่าตรงไหนคือบางคนเนี่ยไขมันหลอดเลือดมันเล็กค่ะไขมันไปอุดอยู่แต่ถ้าเราใช้ระดับสูงเนี่ยอยากจะทะลวงเลยบางทีตรงก้อนเนี่ยเขาไปหลุดหลุดแล้วไปอุดที่อื่นก็เกิดปัญหาเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นนะวิธีใช้ก็คือให้ดื่มน้ำเพราะว่าเครื่องของเราอ่ะจะ resonance กับระบบน้ำระบบน้ำในร่างกายค่ะดื่มน้ำไปด้วยแล้วก็ทำ นั่งไปด้วยค่ะอันนี้ก็จะได้ผลคือวันหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะเรานั่งวันหนึ่งเนี่ยดีขึ้นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ถ้าร้อยวันร่างกายเราก็ดีขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ละค่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะแล้วก็ระบบเซลล์ก็คือระบบเลือดเนาะค่ะ ค่ะเซลล์ไปสร้างเลือดเลือดไปสร้างกล้ามเนื้อสร้างกระดูก ให้สังเกตนะคะอย่างคนที่ทานมังสวิรัติโดยที่สารอาหารไม่ครบ แรกๆมาอาจจะตัวอ้วนสมบูรณ์ผิวพรรณจะชมพูสวยแต่พอทานไปถ้าผิดเนี่ยก็คือหนึ่งให้สังเกตว่าผิวซีดสองกล้ามเนื้อจะหายอันนี้ก็คือโปรตีนไม่พอค่ะ พอกล้ามเนื้อหดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะไปดึงจากกระดูกมาใช้เป็นสาเหตุว่ากระดูกผุกระดูกพรุนนะคะอันนี้ก็ต้องระวัง ค่ะอันนี้ ถ้าใครสงสัยแต่ละหน้าก็ถามได้นะคะ ก็
เอ้ยเดี๋ยวถามนิดนึง P E M F คืออะไร
ค่ะ พี เอ็ม เอฟ ก็คือย่อมาจากคำว่า Pulse Electromagnetic Field เป็นสนามแม่เหล็กคลื่นไฟฟ้าค่ะ ค่ะก็คลื่น Pulse ก็คือเป็นคลื่นที่ใช้กับคนที่มีชีพจรที่เข้ากันได้ที่สันท้องสมดุลสมดุลกันค่ะก็ใช้ได้ทั้งหมดค่ะ
ตัวนี้ในยุโรปเดี๋ยวนี้ใช้กันเยอะ ผมมีข้อมูลตัวหนึ่งเยอะกว่า
คืออันนี้นะที่จริงเนี่ย เรื่อง พี เอ็ม เอฟ เราค่อยกลับมาคุยกันอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันมีที่มาที่ไปที่ยาวนานมาก สมัยก่อนตั้งแต่ยุคอีอียิปต์ ยุคอ่า เอ่อมายาค่ะเขามีที่มาที่ไปแล้วก็มันสูญหายไปตอนนี้นักฟิสิกส์วิทยาศาสตร์เขาหยิบขึ้นมาแล้วก็เริ่มเอามาใช้ใหม่ค่ะนวัตกรรม อันนี้ก็ ต่อไปคนจะใช้เยอะเพราะว่าความปลอดภัยของเขาเนี่ยปลอดภัยกว่าทานยาพาราปลอดภัยกว่าตากแดดซึ่งแดดทุกวันนี้ก็คือโอโซนชั้นบรรยากาศก็จะหายไปเยอะค่ะการตากแดดก็จะร้อนผิดปกติไม่เหมือนสมัยก่อนค่ะเขาก็ใช้ตัวนี้ค่ะซึ่ง คือสเปกตรัมของคลื่นเขาอะต่ำกว่าสเปกตรัมของแสงอุลตราไวโอเลตสี่สิบเท่าค่ะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวไม่ปลอดภัยนะคะถ้าเกิดเราตากแดดได้เครื่องนี้ปลอดภัยกว่าสี่สิบเท่าเราใช้ยาพาราได้เครื่องนี้ก็ปลอดภัยกว่าทานยาพาราโดยที่ไม่มี side effect ค่ะ อันนี้ให้มั่นใจได้ค่ะก็คืออันนี้ก็คือ โอลิไลท์เทอร่า พี เก้าสิบ เฮิร์ตนี่ก็คือชื่อชื่อเขานะคือบริษัทก็คือโอลิไลท์นะคะบริษัทแม่อยู่มาเลเซียแต่ที่ผลิตก็คือบริษัทหยางชุนถังผลิตที่ประเทศจีนค่ะเป็นนวัตกรรมร่วมระหว่าง เยอรมันอเมริกาสวีเดนแล้วก็จีนค่ะ ค่ะก็ผ่านศาสตร์การผ่านจุดสะท้อนฝ่าเท้าก็เป็นของจีนค่ะ เป็นเวลาก็คือนั่งครั้งหนึ่งก็เท่ากับออกกำลังกายสองชั่วโมงค่ะเท่าเทียบเท่ากับนวดแปดชั่วโมงอบซาวน่าหนึ่งชั่วโมงหมายถึงการขับเหงื่อค่ะเท่ากับซาวน่าหนึ่งชั่วโมงแล้วก็การขับพิษออกเท่ากับกัวซาถึงหกสิบครั้ง ค่ะ แต่ก็คือไม่มีอะไรที่ว่ามันมันจะแบบ ทำให้เจ็บหรือทำให้อะไรค่ะอันนี้ก็จะใช้ดีมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ อ่าอันนี้ประโยชน์ของเขานะคะก็คือสร้างเซลล์ใหม่กระตุ้นเซลล์ส่งเสริมการไหลเวียนเลือด เพิ่มภูมิคุ้มกันควบคุมคุมระดับน้ำตาลในเลือดกระดูกและข้อค่ะช่วยสร้างมวลกระดูกแล้วก็เพิ่มพวก หล่อน้ำมันหล่อเลี้ยงข้อค่ะ ทำให้ลดอาการปวดได้ด้วยค่ะสำหรับโรคเกาต์นี่ได้ผลมากนะคะเคยมีคนนั่งรถเข็น นั่งรถเข็นเพราะว่าโรคเกาต์เนี่ยค่ะใช้เครื่องนี้ไปเดือนหนึ่งเขาก็กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ แล้วก็เผาผลาญไขมันกระชับสัดส่วนอันนี้ก็คือ วัยรุ่นจะใช้ได้ระดับ แปดถึงสิบ นะคะก็จะลดไปที่ สี่ร้อย แคล สี่ร้อย กิโลแคลอรี่ต่อการนั่งหนึ่งครั้งนะคะสำหรับคนที่อยากลดความอ้วนนะคะแต่ว่าต้องขณะขณะเดียวกันเราต้องเช็คว่าการหมุนเวียนเลือดเขาดีค่ะถ้าเราเขานั่งสักพักหนึ่งแล้วเราไปวัดเขายังติดนะคลื่นเครื่องไอ้ปากกาวัดเนี่ยค่ะไม่ไม่น้องก็คือให้นั่งแค่ระดับหนึ่งสองไปก่อนไม่เกินสามนะคะแต่ถ้าวัยรุ่นคนไหนที่เราวัดแล้วเขาวิ่งฟูดอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เขานั่งระดับแปดถึงสิบอันนี้เขาจะเผาผลาญแคลอรี่ลดความอ้วนลดแบบที่ว่าไม่มีอะไรที่มันเหี่ยวด้วยนะคะเขาจะลดแบบกระชับลงไปค่ะ อันนี้ดีมากค่ะ แล้วก็ปรับปรุงการนอนไม่หลับอันนี้ก็ได้ผลอันดับต้นๆนะคะช่วยให้คนที่นอนไม่หลับหลับดีขึ้นนะคะหลับลึกค่ะแล้วก็กระตุ้นอวัยวะโรคพาร์กินสันโรคพาร์กินสันเนี่ยจากคนที่ไม่เคยได้ใส่กางเกงขายาวมาหกปีนะคะคุณจารุกิจที่ชัยภูมิค่ะนั่งหนึ่งนั่งหนึ่งเดือนค่ะวิ่งได้ค่ะใส่กางเกงขายาวได้ปกตินะคะเพราะคนพาร์กินสันเขาใส่ไม่ได้เขาสั่นค่ะอันนี้ดีมากค่ะพาร์กินสันนะเขาเขาใช้งานออกฤทธิ์ได้ได้เร็วด้วยแล้วก็ป้องกันมะเร็งค่ะ การป้องกันมะเร็งก็คือเขาจะ เซลล์เนาะเซลล์ที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยแทนเซลล์ต้นกำเนิดนะคะหรือว่าเซลล์ที่เราใช้อยู่เนี่ยยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปดวันก็จะผลัดเซลล์ร่างกายเราจะผลัดเซลล์ใหม่ค่ะอันนี้ก็จะสร้างเซลล์ขึ้นมาทดแทนก็คือ เขาจะสร้างเซลล์ที่ใกล้เคียงกับเซลล์ต้นกำเนิดที่สุดค่ะอันนี้ก็คือช่วยให้อวัยวะเราต่างๆเนี่ยฟื้นฟูได้เร็วเพราะว่าเซลล์ที่เซลล์ต้นกำเนิดนะคะเขาจะเป็นเซลล์ที่ดีที่สุดแต่เมื่อมันสร้างได้เซตเฉพาะเซตที่เราเกิดมาใหม่ๆเป็นเซลล์ต้นกำเนิดแต่ว่าเครื่องนี้จะสามารถสร้างได้ใกล้เคียงขึ้นมาสร้างมาใหม่ก็ได้ผลค่ะได้ผลดีค่ะคนใช้เครื่องนี้ไปสักพักนะคะเซลล์ทั้งเซลล์สมองเซลล์ทุกอย่างอาจจะดีขึ้นในตัวอย่างแต่เป็น ซึมเศร้าชนิดรุนแรงค่ะก็มาดีขึ้นเพราะใช้เครื่องนี้เพราะว่าเซลล์สมองพวกเอ็กซอนพวก neuron อะไรเนี่ยเขาจะปรับ อันนี้ดีมากค่ะ แล้วก็ เสริมการเติบโตของกล้ามเนื้อค่ะ อันนี้ก็ชัดเจนค่ะคนที่กล้ามเนื้อลีบๆนะคะไม่มีกล้ามเนื้อค่ะใช้เครื่องนี้ไปนะคะก็จะดึงสารอาหารที่ที่เราทานเข้าไปนะคะมาสร้างกล้ามเนื้อได้ดีมากค่ะ
มันเป็นโปลิโอเหรอคะ
ค่ะ
โปลิโอ